ครับสวัสดีครับต่อจากเรื่องครับที่ซ่อมแอร์บ้าน Samsung นะครับ 18000 BTU นะครับ ที่มีปัญหาเย็นน้อยแล้วก็ คอยล์ร้อนทำงานคอมทำงาน แล้วก็ มีเสียงดังนะครับ เลยต้องตัด มอเตอร์ไว้นะครับ ตอนนี้เบิกนี่มาละ ปืนนะ NK นะครับ608นะ 8ZZ1M ก็มีติดกระเป๋าที่วางนี่ว่ากระเป๋า NKT นะครับ608เหมือนกัน ตลับ จะมีถุงห่ออยู่นะครับ ตลับอาจจะดูเก่าหน่อยพวกนี้ จะมีถุงห่อนะครับไม่ให้ทำให้ไม่ลูกปืนโดนน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวหยอดน้ำมันขัดแล้วก็ หยอดน้ำมันนะครับ ตัวดูดก่อนฮะตัวดูดก่อนเดี๋ยวตัวดูดลูกปืนเนี่ยฮะตัวนี้อาจจะเป็นตัวอาจจะถึงเท่าที่ถึงได้นะครับ ไม่ถึงก็ใช้ เคาะเอานะครับ เดี๋ยวขอหยอดน้ำมันขัดตรงนี้กัน แล้วก็ค่อยดูดลูกปืนออกนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ใช้ตะดูดนะแล้วก็มือหมุนนะครับ กดออกตัวนี้ยังถึงง่ายอยู่ ตัวล่างนะครับ มันก็จะออกนี่ครับ ดาวกวงหน่อยตัวหมุนเขาหล่นหายแล้วนะครับ อ๋อลืมหยุดกล้องอีกอ่ะตัวจะยากกว่าตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจจะถึงหรือเปล่านะครับ พอดีหรือเปล่า ไม่พอดีต้องเคาะหน่อยนะฮะประแจเลื่อนเคาะนะ โอเคขอถอดแป๊บนึงนะฮะไม่สะดวกมือเดียว แอร์ก็อยู่นี่นะฮะ8 N18 ถอดยากหน่อยนะฮะใช้ประแจเลื่อนนะครับ มันนี้เราเคาะใส่น็อตตรงนี้แล้วเคาะค้อนเคาะด้านบนทีให้เลื่อนหน่อยนะครับ มีทางเดียวนะครับ เพราะตัวดูดมันยาวไม่พอนะ สุดท้ายต้องเท้าวางเหยียบท่านี้นะเคาะด้านบนนะจะหลุดออก ออกยากอยู่เยอะอย่างแน่นเลย ตรงนี้เป็นสนิมด้วยนะครับ ส่วนตัวในก็จะใช้เป็น NK นะครับ ตัวในสุด ตัวนี้จะรับน้ำหนักเยอะนะครับ 608Z นะครับ ตัวนี้ชัดกว่า ขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะใส่กลับก็ง่ายๆนะครับปอก แล้วก็หาท่อดันกันนะ ท่อ PVC ติดในกันนะครับ3หุ่นนะครับ ลองตอกนะครับ โอเคตอกไปแล้วนะครับ เข้าง่ายอยู่ ตัวหลังนะครับ ตัวหลังก็ใส่ไปนะครับ ค่อยๆค้อนๆเคาะเอานะ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบเลยนะครับ จะมีสปริงนะสปริงหน้านะ ตัวนี้ดัน ตัวนี้นะดันหน้าตัวนี้นะ ข้างหลังไม่มีนะ เบ้าโล่งนะครับ ใส่ดอเตอร์เข้าไป ขอบ เคาะให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็หมุนดูนะ เลื่อนนะ โอเคเดี๋ยวขันยึดน็อตอีกทีนะครับ ยึดน็อตกลับครับ เพื่อเทสอีกทีนะครับ โอเคครับขันน็อตแน่นแล้วก็ใส่ฝาครอบนะครับ เราตั้งมิเตอร์วัดโอห์มดูอีกที ตอนนี้เราทำลวดคงลวดขาดไหมอะไรไหมนะครับ กันเหนียวนะครับเดี๋ยว สีเหลืองมันสตาร์ทเนาะ โอเค 100นะครับ โอห์มนะครับสี แล้วก็วัดรั่วหน่อยนะครับ คูณ 10K ก็ได้สีไหนก็ได้ครับ โลหะนะครับไม่รั่วนะครับ 10K โอเค เดี๋ยวขอประกอบตรงนี้ก่อนพอดีตรงนี้แกะไม่ได้ติดน็อตตัวล่างอยู่ ฝาครอบมันขาลงต่ำนะครับ เลยทำให้มันติด เลยทำให้ยากหน่อย โอเคขันเสร็จแล้วนะครับ ใส่ใบพัด โอเคเสียบซ็อกเก็ตนะเข้าที่จุดเดิมนะครับ แล้วก็ต้องครอบฝาเลยนะครับทีนี้ มีล็อกนี้ด้วยนะ ลงมา เพราะว่าฝาต้องปิดนะครับไม่งั้นโดนใบพัดแตกอีก เพื่อฉีดล้างครับ แกะฝาครอบออกนะครับ เตรียม วันนี้เปิดแอร์แล้วครับเนี่ย ครับเปิดเบรกเกอร์เปิดแอร์แล้วครับ20 แอมป์ ครอบฝา เอาไว้กันเลยเดี๋ยวไม่ทัน รู้ว่าเสียหมดแล้วนะ เยิ้มคราบปลาเก๋า ครับ เราหน่วง3 นาทีนะ เราหน่วงนิดนึงนะครับ ใส่ไปเลยครับมันเป็นซ็อกเก็ตนะครับ งั้นต่อสายไฟ test อีก นานโอเค เกิน20 แอมป์แล้วสตาร์ทเลย6 แอมป์นะครับตอนนี้ running ไม่เกิน7 แอมป์นะครับตอนนี้ นะสำคัญคือพัดลมนะครับ โอเคหมุนนะครับ 5.5 แอมป์กว่านะ 6 แอมป์ สองหุ่นฉ่ำนะครับ สี่หุ่นยัง แอมป์กว่าๆเดี๋ยววัดความร้อนนะครับ เทอร์โมนะตอนนี้ อันนี้ใส่ 36 นะครับจุด3 ด้านหน้า 37.4 ตอนนี้ กระแสแอมป์ขึ้นมาที่ 6.50 นะไม่เกิน 7 แอมป์นะครับ ความร้อนเริ่มมาแล้ว 39.7 นะครับ โอเคน่าจะปกติ รอดูอีกแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้ก็ 46.4 นะ กระแสแอมป์ 7.28 นะครับ โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวประกอบอย่างเดียวนะครับ 47แล้ว โอเคน้ำยาไม่รั่วนะ ท่อฉ่ำแล้วนะครับ โอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ทำยากหน่อยนะครับถ้าถอดไม่ออกในพัดลม ต้องระมัดระวังนะ48แล้ว ฉ่ำแล้ว เย็นเจี๊ยบแน่นอน